ขอบคุณนะครับ ผมคิดถูกจริงๆ ที่มาพบคุณ
มายุรี
คุณพี่
ผมก็ไม่คิดเลย ว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ล้วนมีสาเหตุ ถ้าคุณอยากเข้าใจปัญหาทั้งหมด คุณก็ต้องหาสาเหตุให้พบว่า ทำไมคุณพ่อของคุณถึงได้ทำแบบนั้น ฉันว่า บางที เรื่องราวทั้งหมด อาจจะเกี่ยวข้องกับตำนานบ้านของคุณก็ได้นะคะ
นี่คุณเชื่อเรื่องผีหลวงนฤบาลด้วยเหรอครับ
ถ้าไม่มีเหตุ ก็คงไม่มีเรื่องให้ล่ำลือกันไม่ใช่เหรอคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ เพราะว่า ฉันจะอยู่ช่วยคุณอีกแรงหนึ่ง
อย่าเลยครับ ผมไม่อยากให้คุณเข้ามาเกี่ยวข้อง คือว่าคุณจะเดือดร้อนไปด้วย
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ เราแค่จะค้นหาความจริง ไม่ได้คิดจะทำร้ายใครนี่คะ
ขอบคุณนะครับ ผมคิดถูกจริงๆ ที่มาพบคุณ คุณทำให้ผมรู้สึกสบายใจ และก็มีกำลังใจ ที่ต่อสู้กับทุกอย่างที่เกิดขึ้น
มายุรี
คุณพี่
หลบมาคุยกันอยู่ตรงนี้เองอะ สาตามหาแทบแย่นะคะ
คือผมชวนคุณมายุรีออกมาเดินเล่นนะครับ
อ๋อเหรอคะ คุณแม่เรียกหาเธอน่ะยุรี รีบไปสิ
ค่ะ
อย่างนั้นผมคงต้องขอตัวด้วยนะครับ
เดี๋ยวสิคะ จะรีบไปไหนล่ะคะ อยู่คุยกับริสาก่อนสิ
ผมว่า นี่ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า เขาจะมาคุณริสาไม่ดี ผมขอตัวนะครับ
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ ใจยังเฝ้าแต่ขอให้เธอย้อนคืนมา หัวใจแสนทรมาน ต้องการให้เธอมาเช็ดน้ำตา อยู่กับฉัน เพื่อทดแทนวันเวลา อย่าพรากกัน